สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาอยู่หน้างานบ้านคุณปุ๊นะครับ100 ตารางเมตร 1.2 ล้านบาทนะครับ ก็ฉาบด้านนอก สวยงามเรียบร้อยทีเดียวนะครับ ขึ้นไปชมกันนะครับ ฉาบผนังนะครับ เป็นปูนฉาบ อิฐมวลเบานะครับ นี่ครับกว้างๆแบบนี้เลยนะครับด้านหน้านะครับ เสาก็ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ย้อนแสงไหมเนาะ อาจจะย้อนแสงนะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับอันนี้คือบรรยากาศด้านหน้านะครับ เสาใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่มีหน้าต่างช่องแสงอยู่ตรงนี้นะครับเป็นหน้าต่างของห้องนอนนะครับ ตัวบ้านสูง50 เซนนะครับ เดินดูรอบๆกันนะครับ บันไดนะครับบันไดขึ้นตัวบ้าน เรามาดูด้านข้างกันนะครับ นี่คือด้านข้างนะครับ ตรงนี้เป็นบันไดขึ้นนะครับ ห้องนอนที่1ที่2ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องน้ำมี2ห้อง สวัสดีครับทีมงานครับสวัสดีครับผม <laughs> ตามสบายเลยนะครับผมกินข้าวยัง
ใกล้เสร็จแล้วครับ
ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ได้กินทุเรียนยัง ได้กินทุเรียนยังครับนะ ได้กินทุเรียนยัง <laughs> อันนี้คือด้านหลังนะครับด้านหลังก็
ใกล้เสร็จแล้วเนาะ
ผนังทึบอย่างนี้เลยนะครับ ฉาบแล้วนะครับ
อาบแล้วเสร็จแล้ว
บันไดขึ้นลงหลังบ้านนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับ นี่เป็นห้องครัวนะครับ ฝั่งทางนี้จะเป็นฝั่งทางทิศตะวันตกนะครับ นี่ครับนี่คือความคืบหน้าบ้านคุณปุ๊อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ100 ตารางเมตรนะครับ ขึ้นไปชมกันนะครับนี่ครับ นี่ครับคานนะครับพื้นก็จับเสียมด้วยนะครับเป็นเสียมสำเร็จรูปนะครับ เป็นเสียมสำเร็จรูปหมดเลยนะครับ ประตูก็ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับประตูหน้าบ้านนะครับอลูมิเนียมนะครับ คุณปุ๊อยากได้บานผลักนะครับ โถงยาวๆนะครับสเปคฟังก์ชันบ้านหลังนี้ก็อยู่ที่3ห้องนอนนะครับ ตรงนี้จะมีห้องนอน1ห้องนะครับ เจ้าของบ้านตัดออกนะครับให้เป็นห้องโถงยาวไปถึงห้องครัวหลังบ้านเลยนะครับ ก็จะเหลือห้องนอน2ห้องนะครับ โถงก็จะได้ยาวๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ หลังคาโครงหลังคานะครับ มีทันชีต เหล็กกาลวาไนซ์นะครับ ประตูนะครับวงกบไม้นะครับ วงกบไม้เนื้อแข็งนะครับ3 คูณ 4 เมตรนะครับห้องนี้ มีช่องแสง2ด้านนะครับนี่ครับ ห้องนี้ก็เป็นห้องใหญ่เลยนะครับ มีช่องแสง1ด้านนะครับแล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ ห้องน้ำในตัวก็เริ่มอย่างนี้เลยนะครับใหญ่ๆอย่างนี้เลย2 เมตรนะครับ2 เมตรคูณ3 เมตรนะครับ ก็ระดับต่ำลง มาจากห้องนอนนะครับ นี่ครับ วงกบเป็น UPVC เลยนะครับทั้งวงกบทั้ง บานประตูนะครับ UPVC สีขาวนะครับ สวิตช์อยู่ด้านบนนะครับปลั๊กอยู่ด้านล่างนะครับ หัวเตียงก็มีให้นะครับนี่หัวเตียงตรงนี้หนึ่งจุดแล้วก็ ปลั๊กห้องน้ำ1จุดนะครับ มานี้นะครับ นี่คือห้องโถงครับใหญ่มากครับท่านผู้ชม ใหญ่มากเลยนะครับนี่ว่าแต่หอประชุมนะครับนี่ครับ เริ่มเทิมเลยนะครับ เหมาะกับ บ้านเราจริงๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะครับเชื่อมโยงไปยังห้องน้ำรวมแล้วก็ห้องครัวนะครับห้องครัวก็ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ใหญ่มากครับ4 เมตรนะครับ4 เมตร 4 เมตรคูณ5 เมตรนะครับ ห้องน้ำรวมนะครับ2 คูณ 3 เมตรสเปคเท่ากันสเปคเดียวกันนะครับรายละเอียดเหมือนกันนะครับ ห้องน้ำใหญ่ทั้ง2ห้องเลยนะครับ อันนี้ก็ ออกแบบกันเองกับลูกค้านะครับ ออกแบบตามใจลูกค้านะครับอยากได้ขนาดเท่าไหร่นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ อันนี้คือบ้านของคุณปุ๊นะครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ 1.2 ล้านนะครับ100 ตารางเมตรนะครับ สนใจก็ inbox สอบถามได้นะครับวันนี้มารีวิวให้ดูนะครับไว้เป็นแนวทางหรือว่าอาจจะมี FC ท่านใดติดตามชมบ้านหลังนี้อยู่นะครับอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์นะครับ ก็ชมคลิปนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 30 นะครับ สิงหา 2567 นะครับ เฉลียงหน้าบ้านนะครับนี่ครับเมตร50โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ